ข้อแรกอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำส่วนใหญ่คือ ข้อแรกตอบขอไข่ถูกแล้วค่ะเหงือก สิ่งที่เหมาะสำหรับ อวัยวะที่ใช้แลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์เมื่อเปรียบเทียบกับอวัยวะ เดี๋ยวนะคะเมื่อคุณครูอาจจะเห็นไหมชัดเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์บกคือข้อสองตอบคอควายถูกแล้วค่ะ ความเปียกชื้นปัจจัยสำคัญในการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตต่างๆคือข้อสามตอบขอไข่ อืมพื้นที่ผิวสำหรับแลกเปลี่ยนแก๊สต้องมีลักษณะเปียกชื้น อ๋องั้นข้อสามสามารถตอบได้ตอบงองูค่ะกอและขอถูกแล้วค่ะลูกถัดมาข้อสี่สิ่งมีชีวิตชนิดใดใช้เยื่อหุ้มเซลล์เป็นโครงสร้างทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สซึ่งคล้ายกับการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเซลล์เม็ดเลือดของคน ข้อสี่งองู เออต้องเป็นแมลงปะสิ่งมีชีวิตใด สิ่งมีชีวิตใช้เยื่อหุ้มเซลล์เป็นโครงสร้างทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สคล้ายกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของเซลล์เม็ดเลือดแดงของคน เซลล์เม็ดเลือดแดงของคน สี่ต้องเป็นแมลง อ่าฮะ โอเคต้องเป็นแมลงนะคะลูกที่มีการแลกเปลี่ยนคล้ายๆเซลล์เม็ดเลือดแดงของคนค่ะข้อสี่ต้องตอบแมลงอ่างั้นเดี๋ยวคุณครูไอ้นี่ไปให้นะ ตอบแมลง ถัดมาข้อห้า ถัดมาข้อห้าในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ้าว แมวแมลงงอตอบงองูแล้วกันในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมการหายใจขึ้นอยู่กับการควบคุมของสมองส่วนที่เรียกว่า ข้อห้าตอบข้อสี่เมดูลาออบลองกาตาถูกค่ะสัตว์ชนิดใดใช้ปอดสำหรับหายใจ คอควาย ไทมัส ข้อห้า อ๋อทาลามัสข้อหก สัตว์ชนิดใดไม่ใช้ปอดสำหรับหายใจ ไม่ใช้ปอดสำหรับหายใจ ปลาดาว ข้อหกตอบคอควายก็ถูกแล้วเนาะข้อหกค่ะ หนูยังไม่ผิดเนาะข้อเจ็ดเอ้ย เอ่อยังไม่ผิดมั้ง อ๋อผิดหนึ่งข้อข้อสี่แมลง สัตว์ชนิดใดไม่ใช้ปอดสำหรับหายใจปลาดาวข้อเจ็ด นกมีถุงลมแทรกเข้าไปในช่องว่างของลำตัวเพื่อทำหน้าที่ใด ข้อเจ็ดสำรองอากาศขณะบิน ถูกละค่ะ ถัดมาสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำเมื่อเทียบกับสัตว์บกคือ สภาพที่ไม่เหมาะสมในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำเมื่อเทียบกับสัตว์บกข้อแปดตอบคอควาย อืม